สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษสานพลังภาคีเครือข่าย ชู ห้า มาตรการลดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่บริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปล่อยขบวนรถรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เจ็ด วัน ในหัวข้อ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ โดยมีนายนพพงษ์พลาดิสายรองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยพลตำรวจตรีลาภศรีสำอาง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรม นายพีรพงษ์หมื่นพอง หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า อุบัติเหตุทางถนนในประเทศไทย ได้สร้างความสูญเสียแก่ชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของชาวไทยเป็นจำนวนมากในทุกๆปี ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนสะสมณวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน รวมแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย บาดเจ็บ สองแสนสามหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบแปด ราย และสำหรับจังหวัดศรีสะเกษเสียชีวิตแล้ว หกสิบแปด ราย คิดเป็นร้อยละ สี่จุดหกหก คนต่อแสนคน บาดเจ็บ สองพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ราย จากความสูญเสียดังกล่าว ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน จึงกำหนดให้ทุกจังหวัดรณรงค์ลดอุบัติเหตุอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความตระหนักและปลูกจิตสำนึกในด้านความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน รวมทั้งรณรงค์ให้ทุกคนรักษาวินัยจราจร และโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่และสงกรานต์ของทุกปี ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในอัตราที่สูง สำหรับช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้กำหนดรณรงค์เข้มข้นในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายน รวม เจ็ด วันในหัวข้อ ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุ ซึ่งจังหวัดศรีสะเกษในช่วงสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เกิดอุบัติเหตุ หก ครั้ง บาดเจ็บ ห้า ราย และเสียชีวิตถึง สอง ราย ในการนี้ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดศรีสะเกษจึงได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้น ทั้งในระดับจังหวัด อำเภอ และท้องถิ่น เพื่อเป็นกลไกสำคัญในการอำนวยการและสั่งการในครั้งนี้ นายอนุพงศ์สุขสมนิต ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนดกรอบแนวทางการดำเนินงาน ห้า มาตรการหลัก คือ มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงผู้ใช้รถใช้ถนน มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนน สภาพแวดล้อม มาตรการลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะ มาตรการช่วยเหลือเยียวยาหลังเกิดเหตุ และมาตรการการบริหารจัดการ โดยได้บูรณาการจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชน และอาสาสมัคร ปฏิบัติงานทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอ ประจำจุดตรวจหลัก สามสิบแปด จุด ปีนี้พิเศษสุด จังหวัดศรีสะเกษมีด่านชุมชนปากหวาน ครบทั้ง สองร้อยสิบหก แห่ง เป็นแห่งแรกในประเทศไทยที่ใช้การรณรงค์เชิงบวก โดยใช้การสื่อสาร การพูดและการเตือนผู้ขับขี่รถผ่านไปมา ด้วยความห่วงใย มากกว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเดียวค่ะ